แฟนๆทุกคน คือ อันนี้คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่เข้าวงการมาผมก็ไม่เคยคิดหรอกว่าวันหนึ่งเราจะทำงานมาถึงจุดนี้แล้วก็มี คนให้ความรักกับเราแล้วก็ ชื่นชอบผลงานที่เราทำแล้วก็ตามผมไปในทุกๆที่ที่ผมไปทำงานอันนี้ขออนุญาตพูดแทนพี่บิ๊กพูดแทนปั้นด้วยเพราะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งไม่ว่าเราพูดไปแล้วผมก็รู้ไป ทุกครั้งที่เราเหนื่อยหรือว่าทุกครั้งที่เรารู้สึก เราท้อใจเราทำงานแล้วเราอยากมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอเราเห็น คนที่ พี่ๆน้องๆแม่ๆทุกคนที่มาตามเราเนี่ย บางครั้ง เขาก็
พี่มีคนทำหน้าเศร้าหลายคนเลยพอพี่เรียกแม่แม่นะ
พี่ๆเอางี้ไงก็บอกว่าพี่ๆน้องๆแม่ๆก็ไปแยก
พี่น้องๆโอเค
category กันเอาเองว่าใครจะอยู่ในไหน
อ๋อ โอเค
ก็เรา
น้องหมดเลยเนี่ยน้องหมดเลย
ได้เลยครับก็เรารู้สึกว่าพอเราหันไปเห็นเขาที่บางทีเขามาเขาอาจจะ ได้แค่คำพูดคุยได้การถ่ายรูปกับเราเขาก็มีความสุขแล้วเราก็อยากจะบอกพวกเขาเหมือนกันว่า สิ่งที่เราให้มันเกิดจากความรักแล้วก็เราอยากจะขอบคุณสิ่งที่เขาให้กำลังใจเรามาจนเรามาถึงทุกวันนี้เขาก็ไม่หายไปไหนอันนี้คือโอกาสสำหรับผมแล้วก็